วันนี้เราวางเครื่อง เค ยี่สิบ เข้าไปในรถสร้างของเราแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เราจะทำจุดยึดเครื่องแล้วจุดยึดเพลานะครับผมพรุ่งนี้นะครับ เอาเครื่องวางเพื่อจะหาตำแหน่งเพลานะครับผม
เราดัด roll bar เข้าไปแล้วไงไล่ดัดหาไปแล้ว
อ่ะ
แต่คราวนี้จังหวะของเราพอดีว่า เอ๊ะเครื่องมันก็สี่สูบด้วยไงแล้วตัวไม่เล็กเนาะ
ใช่ตัวมันใหญ่ด้วย วันนี้นะครับสิบเก้าวันกับการทำรถ พามาดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้างครับผมนะครับ วันนี้เราวางเครื่อง เค ยี่สิบ เข้าไปในรถสร้างของเราแล้วเค
ครับผม
เครื่องอะไรอ่ะ
เค ยี่สิบครับผม
เค ยี่สิบ วันตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันครับ
ก็ ก็เอาเครื่องวางหาตำแหน่งเพลา
เอาเครื่องวางเพื่อจะหาตำแหน่งเพลานะครับผม
แรกเราว่าจะทำ roll bar ก่อนไงตอนนี้เรากลัวว่าเดี๋ยวพอเราทำไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
อ่ะ
ช่วงจังหวะของเครื่องเนี่ยมันไม่ได้
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวก็ต้องมาตัดมาแต่งทำใหม่
อ่ะ
อันนี้เราตัดใจวางเครื่องก่อนดีกว่า
อ่ะ
เอาเครื่องลงแล้วก็เดี๋ยวค่อยดัด roll bar
อ่ะเอาเครื่องลงก่อนแล้วดัด roll bar ทีหลังนะครับ เพื่อหาตำแหน่งนะครับ
เราจะได้ต้องมานั่งแก้หลังไง
ถ้าเราดัด roll bar เสร็จปั๊บ เอ้า เครื่องติด roll bar อีกคนนี้
ใช่ ต้องมาตัดดัดใหม่
ต้องมาตัดแก้ดัดใหม่อีกเสียเวลานะครับ สู้เราวัดกะหาระยะในตำแหน่งเครื่องก่อนนะ
ใช่
วางเพลาเพลเรียบร้อย ตอนนี้เราจะดัด roll bar หาละอ่า
แล้วก็เอาเครื่องลงเราเราจะหาตำแหน่งกระโปรงก่อน
อ่า
ฝาปิดพอปิดได้เสร็จปุ๊บเราก็หาตำแหน่ง roll bar เลย
อ่า ครับผม
เพราะเนี่ยตอนแรกเรา
เพื่อ
เราดัด roll bar เข้าไปแล้วไงไล่ดัดหาไปแล้วแต่คราวนี้จังหวะของเราพอดีว่า
อ่า
เอ๊ะเครื่องมันก็สี่สูบด้วยไงแล้วตัวไม่เล็กเนาะ
ใช่ ตัวมันใหญ่ด้วย
มันก็เลยตัวมันใหญ่
เนี่ยดูดิ แน่นเลยนะ
ใช่
แน่นห้องเครื่องพอดีนะ เห็นไหม แน่นซ้ายขวาเนี่ยฟิตเปี้ยเลยนะครับผม
สุดเปี้ย
อย่างฟิตอ่ะ ดูดิ โอ้โห พี่ดู ฝากช่อง KR Thailand ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไป และให้ทีมงานทุกคนมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเคครับ พาไปดูกันเลยว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง Let's go ครับผม
ไม่ใช่รถใหม่ไม่ใช่รถแพงไม่ใช่ของโลกมากันโชว์แต่มันคือรถเก่าที่เราปลุกให้มันมีชีวิตอีกครั้งจากจากธรรมดาสู่รถซิ่งรถหรูรถคลาสสิกที่ใครก็ต้องเลี้ยวมองนี่แหละ KR Thailand ไปด้วยใจคนไทย
มันเคยจอดนิ่งฝุ่นจับไม่มีใครแล คนเคยมองไร้ค่าเหล็กเก่าที่ไม่มีอนาคตแน่แต่เรามองมันมันเพชรที่รอแค่ใจจะขาดให้เงาเริ่มจะสวมทุกชิ้นเปลี่ยนวันเก่าให้เป็นเรื่องเล่าเมื่อไม่ได้ออกแบบแต่เมื่อเราทำให้มันเกิดแปลงฝากระโปรงแปลงไฟหน้าเปลี่ยนหัวใจให้มันเปิดจากคันที่เคยถูกลืมวันนี้มันกลายเป็นรถโชว์ไม่ได้ซื้อ แต่เราสร้างมันเองโว้ มันไม่ใช่เฟอร์รารี่แต่คนที่เห็นก็ทักว่ามันโคตรเฟี้ยวไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์แต่จอดไหนก็มีคนเลี้ยวเพราะมันคือรถที่มีเรื่องราวแต่จะเก่าในฝีมือคนไทยล้วนวัว KR Thailand เนี่ย
ของจริง
มันคือโปงคือมือสองไฟท้ายหามาจากกูซอยสามกันจนดัดด้วยเหล็กเก่าดารมเหมือนรถงานแสดงในงานหรูหราใครจะรู้ว่าข้างในคือหัวใจเอ็กซ์ซ้ำแต่มันแรงไม่ใช่เพราะคลื่นแต่มันแรงเพราะใจมันมา เราไม่ได้ออกแบบมัน แต่เราลงมือเปลี่ยนมันทุกตารางนิ้ว เราไม่ได้รวย แต่รู้ว่าถ้าใจถึงรถอะไรก็เปลี่ยนได้ จากเศษเหล็กธรรมดาวันนี้มันเป็นซุปเปอร์คาร์ในหัวใจเราเป็นเราเป็นเราเป็นเราไม่ต้องดังไม่ต้องแรงแค่ขับผ่านแล้วคนยกนิ้วให้ก็พอแล้วเราจากรถบ้านธรรมดาสู่รถที่ใครก็ไม่กล้ามองข้าม มือไม่ได้ออกแบบแต่มือเราทำให้มันเกิด แปลงฝากระโปรงแปลงไฟหน้าเปลี่ยนหัวใจให้มันเปิดจากคันที่เคยถูกเรื่องวันนี้มันกลายเป็นรถโชว์ไม่ได้ซื้อ แต่เราสร้างมันเองโว้ รถคันนี้มันไม่ใช่เฟอร์รารี่แต่คนที่เห็นก็ทักว่ามันโคตรเฟี้ยวไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์แต่จอดไหนก็มีคนเลี้ยวเพราะมันคือรถที่มีเรื่องราวแต่จะเก่าในฝีมือคนไทยล้วนวัว KR Thailand
นี่แหละของจริงมันไม่ใช่เฟอร์รารี่แต่คนที่เห็นก็ทักว่ามันโคตรเฟี้ยว
ไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์แต่จอดไหนก็มีคนเลี้ยว
เพราะมันคือรถที่มีเรื่องราวแปลงจาก
เก่าด้วยฝีมือคนไทยล้วนวัว KR Thailand นี่แหละของจริงรถกระโปรงคือมือสองไปไทยหามาจากกูซอยสามกันชำดัดด้วยเหล็กเก่าอารมณ์เหมือนรถงานแสดงในงานหรูหราใครจะรู้ว่าข้างในคือหัวใจอีกคนซ้ำแต่คนไหนไม่ใช่รุ่นไทยรุ่นวัว KR Thailand KR Thailand KR Thailand
นี่แหละของจริง
ก็คือมือสองไม่ท้ายมาจากวงซอยสามกันชำดัดด้วยเหล็กเก่าตารมเหมือนรถงานแสดงในงานหรูหราใครจะรู้ว่าข้างในคือหัวใจยึดทดซ้ำแต่มันแรงไม่ใช่เพราะคืนแต่มันแรงเพราะใจมันมา เราไม่ได้ออกแบบมัน แต่เราลงมือเปลี่ยนมันทุกตารางนิ้ว เราไม่ได้รวย แต่เรารู้ว่าถ้าใจถึงรถอะไรก็เปลี่ยนได้ จากเศษเหล็กธรรมดาวันนี้มันเป็นซุปเปอร์คาร์ในหัวใจเราไม่ต้องดังไม่ต้องแรง
ไม่ได้นิ่งว่า พบแต่รู้รู้แต่เรามีใจมีมือแล้วก็มีความรู้อะไรบางชิ้นก็หาบางชิ้นก็ปั้นขึ้นมาเองมาเองเองเริ่มจากของเก่าก็คือเติมค่อยๆประกอบจนมันกลายเป็นคันคิดและสิ่งไม่ใช่แค่แต่งรถสร้างรถที่มันขับที่จริงขึ้นมาทั้งคันใครเมืองไทยทำไม่ได้เราก็แค่ยิ้มและสตาร์ทให้ดูแค่อาจจะลาไม่ต้องพูดเยอะเพราะทุกคันที่ออกจากอู่มันคือคำตอบสร้างเองคันนี้ไม่ได้ซื้อ KitRacing เราประกอบเองทีละมือ KR Thailand ไม่ต้องพูดเยอะเพราะทุกคันที่ออกจากอู่มันคือคำตอบ สร้างเองคันนี้ไม่ได้ซื้อ KitRacing เราประกอบเองทีละมือ KR Thailand นี่คือฝีมือคนไทย รถที่วิ่งได้จริงไม่ใช่แค่ตั้งโชว์จะเทจะสิ่งแล้ว เราสร้างให้มันเกิดขึ้นจากศูนย์ไม่ใช่แค่ฝันแต่มันขับได้จริงบนถนนจริงทุกวันจริง
นี้ก็เป็นวันที่สิบเก้านะครับที่เราลงมือทำรถคันนี้นะครับผมนี่พามาดูก่อนดีกว่าวันนี้นะครับเราได้วางเครื่องแล้ว หย่อนเครื่องลงไปแล้วนะครับแต่ยังไม่ทำหูยึดนะอันนี้เราแค่หย่อนลงไปเฉยๆนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราจะทำจุดยึดเครื่องแล้วจุดยึดเพลานะครับผมพรุ่งนี้นะครับโอเคครับวันนี้ก็ได้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับรับรีวิวสินค้ารับสปอนเซอร์นะครับผมใครอยากให้ผมรีวิวอะไรหรือว่าอยากจะเป็นสปอนเซอร์นะครับหรือว่าอยากสนับสนุนยันคลิปนี้จบนะครับผมยันรถคันนี้เสร็จเลยนะครับจะให้รีวิวอะไรหรือว่าจะสนับสนุนอะไรนะครับทักมาเลยครับศูนย์ แปด สอง สาม สอง สอง สาม ห้า แปด เก้านะครับรับสปอนเซอร์รับรีวิวสินค้านะครับโฆษณาก่อนนะครับผมน้ำยากระจัดคราบนี่นะครับคราบฝังแน่นนะครับดูครับเห็นไหมฮะ ฉีดเข้าไปเลยครับ นี่ครับน้ำยาสลายคราบฝังแน่นครับผม นี่ดูนี่นี่ครับฉีดทิ้งไว้แป๊บนึงนะครับ เอาดูครับ สลายคราบฝังแน่นนะครับมาเราเช็ดให้ดู นี่ครับเราเช็ดให้ดูนะครับ เอาผ้าเช็ดดีกว่ามีแถมผ้าหนึ่งผืนนะครับในกล่องนะครับ เห็นไหมครับ ออกเลยครับผม ออกเลยไหม นี่ครับ อืม ออกไหม ดูใหม่เลยครับผมนี่นะครับ นี่
เอาตรงนี้เอาดูเบาะ เห็นไหมครับเห็นไหม อย่างนี้ เห็นไหม
นี่นี่ครับออกเลยครับเคลือบพลาสติกไร้ยางนี่ครับพาไปดูคันนี้ก่อนดีกว่า เห็นไหมฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนี่นะครับดูก่อน ฟื้นฟูพลาสติกนะครับผม พลาสติกที่แบบซีดนะครับผมใครที่แบบเจอพลาสติกที่ซีดนะครับพ่นเข้าไปเลยนะฮะนี่ เห็นไหมจะกลับมาดูใหม่เงาฉ่ำดูใหม่ตลอด นี่ครับ พ่นเลยครับ นี่ ดูใหม่เลยไหม นะครับผม พ่นง่ายไม่เลอะมือนะครับพ่นเข้าไปเลย นี่ เหมือนใหม่อะ เหมือนใหม่ใช่ไหม นี่ครับผม พ่นง่ายไม่เลอะมือพ่นพลาสติกนะครับผมเนี่ยพลาสติกที่เกิดการซีดนะครับผมจะกลับมาใหม่นะครับผม กลับมาใหม่เหมือนซื้อใหม่เลยนี่ดู อ่า เนี่ยยางรถเนี่ยฉีดเข้าไปเลยครับ ไม่เลอะมือ นะครับนะฉีดพ่นง่ายไม่เลอะมือ เนี่ยอ่ะให้ดูครึ่งเดียว เนี่ย เห็นไหม ดูใหม่เลยไหมขอบคุณมากครับ